สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีนะครับคลิปนี้มาตอนดึกนะฮะ 3 ทุ่มนะคืนนี้มีอังกฤษนะฮะรอบรอง ใครดูบอลยูโรรอตี 2นะฮะ <coughs> เริ่มเรื่องกันเลยครับ สินค้าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าไทยนะที่ขายได้บน ebay แล้วก็ ราคาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ เริ่มต้นนะฮะ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay amazon นะครับ หาเงินนะฮะ ช่วงนี้อยู่โควิดเดี๋ยวทำ ebay amazon นี่ก็ได้เงินหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะ ตั้งใจลงกันนะครับ อ่ะขายของนิดนึงนะฮะ oatonline ก็มีคอร์สสอนนะครับจับมือทำดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะฮะ ถ้าลงควบมีโปรควบให้ด้วยนะฮะ แถมเครื่องมือฟรีๆนะฮะ โปรหน้าเว็บนี้จะมีแชร์เครื่องมือเพิ่มนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็ใช้เครื่องมือหาสินค้าขายดีของ oatonline นะฮะในสินค้าขายดี ebay นะฮะ ทำให้ผมเจอสินค้าตัวนี้ฮะ ตราไก่ ตราไก่ ตราไก่ชิ้นนี้นะครับ ขายได้ถึง 40 ดอล บ้าไปแล้ว นะฮะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้คนละไซส์นะฮะ แต่ไซส์เนี่ยได้มันมีหลายไซส์นะฮะไอ้ที่แคปมานี่ตัวนี้มันประมาณ600นะฮะ แต่ตัวที่ขายได้เนี่ยมันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งมันมีหลายไซส์แหละตาไก่ตัวนี้จริงไหม ชิ้นนี้1,200นะครับ ขายวันนี้เลย เมื่อกี้เลย ไม่นานมานี้เลยครับ เนี่ย7วันนี้ผมอัดคลิปวันที่7อ่ะ อยากรู้ไอเดียชามตาไก่นะฮะ ขอเฉลยได้เลยครับ ที่โค้ด T07072021D1 ครับ ต่อมาชิ้นที่2ฮะ ขยันหาสินค้าครับ เขาเรียกว่าอะไรวะนี้เสื้ออะไรนะ ลืมอ่ะ แม่ผมก็มี แต่ผ้าเนื้อก็ผมว่าดีหน่อย ชิ้นนี้นะครับ ขายได้ที่ 24.99 ตีไป 25 ขายไปวันที่ 6 เมื่อวาน ขายมาแล้ว 6 ตัวด้วย ตัวละ 800 ฟรีค่าส่งหักค่าส่งไปยังไงตัวนี้กำไรยังเป็นร้อยนะครับ อ่ะ ขอเฉลยมาที่โค้ด T07072021R5 ครับ เห็นไหมฮะ ของไทยๆ ก็ขายได้ขายดีแล้วก็กำไรมิใช่น้อยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ ขยันลงครับ ขยันลง ขยันหาของ ขยันวิเคราะห์สินค้า ไปรับสายก่อน อ่ะนะครับ รับสายไปเมื่อวาน <laughs> แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปมาอัดต่อนะครับ ก็คือสรุปนะ ขยันลงครับ ขยันวิเคราะห์นะฮะ ขยันวิเคราะห์สินค้า ขยันวิเคราะห์ keyword นะครับ แล้วก็ลงทุกวันวันละชิ้นนะครับ คนเนี้ยที่ผมบอกเคยบอกเราเสมอเลยว่า 2 เดือนแรกไม่ได้ทำเลยนะครับ แต่ว่าฟังผมทุกคลิปนะ แกก็ยังฟังผมทุกคลิป แล้วแกก็พูดวันหนึ่งว่าเนี่ยฮะตามนี้เลย ซื้อคอร์สเครื่องมือไปเดือนตุลานะครับ ได้ลงก็แก๊กแก๊ก เพิ่งมาทำจริงจังตอนเดือนธันวานี่คือปี 63 นะครับ ตั้งแต่ธันวาถึงมกราแค่ 2 เดือนเท่านั้นนะฮะ เพื่อนคนนี้นะฮะคุณอุสมานนะครับ แค่ 2 เดือนเท่านั้นนะฮะ ประมาณ 96 ชิ้น อาจจะมีวันละ 2 ชิ้นบ้างอะไรอย่างนี้ ยอดขาย 100,000 แล้วครับ แค่ 2 เดือนเท่านั้นเองฮะ เริ่มอยากถูกวิธีก็คือวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword ขยันลง ไม่นานครับ รายได้คุณมีเป็นแสนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้น eBay ไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพื่อนๆ ขอให้คุณตั้งใจจริงทำจริง รับรองว่ายังไงก็ขายได้ในช่วงโควิดที่คนบอกว่าหางานยากหางานเย็นรับรองเลยว่าการขายของออนไลน์นะครับ ขายฝรั่งนะฮะขาย ebay ขาย Amazon เนี่ยสามารถสร้างเงินแสนให้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็ eBay เนี่ยสามารถเริ่มต้นแบบจับสือมือเปล่าได้ด้วย คือไม่ต้องลงทุน แต่ก็ไม่ได้ขนาด dropship นะ ก็เอาของไทยๆนี่แหละ ที่เรายังไม่เป็นเจ้าของมาโพสต์ก่อน แล้วเมื่อไหร่ที่ขายได้เราค่อยไปซื้อส่งก็ได้นะครับอ่ะคลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับหากเพื่อนๆสนใจเรียนนะฮะก็ไปดูคอร์สได้ที่หน้าเว็บหรือทักทายมาส่วนตัวนะครับ ที่เพิ่มเพื่อนจากหน้าเว็บก็ได้นะครับ เป็น Line at Line Official Account นะครับ มีโปรโมชั่นเรียนควบแถมเครื่องมือฟรีด้วยหากเพื่อนๆสนใจนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube ของ oatonline ช่องทางนี้นะฮะ เราจะพยายามขยันอัพคลิปให้บ่อยที่สุด ให้ได้วันละคลิปเป็นอย่างน้อยนะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าช่องนี้ประโยชน์ยังไงก็ฝากติดตามฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ